Sharing love today. All the time we pray that we will stay to tell the world about the greatest love. Sharing love today. The love which come from heaven above, that is the love which pours from all the heart. Sharing love today. แบ่งปันรักวันนี้ใช้ทุกนาทีบอกโลกนี้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ Sharing love today แบ่งปันรักที่เต็มล้นข้างในไหลจากดวงใจคือรักยิ่งใหญ่จากเบื้อง
สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการขยายเขตแดนให้กว้างไกล ตอนที่ 21 ภารโรงของพระเจ้าได้นำเรื่องราว ของ อาจารย์วีรชัยหรือสลัด และชวนพิษโกแว มาเล่าสู่กันฟังถึงชีวิตของท่านที่ได้ถวายตัวรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า จนเป็นพระพรแก่มวลมนุษย์ทั้งหลายมานานกว่า 60 ปียาวนานมากครับ ขยายเขตแดนให้กว้างไกลตอนที่ 21 ท่านได้เขียนและบันทึกเอาไว้และพูดในงานต่างๆมากมายหลายครั้งและย้ำในเรื่องนี้ หนึ่งเดียวกันในพันธกิจ พันธกิจหมายถึงกิจการที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่อง จากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง จากยุคหนึ่งส่งต่อไปอีกยุคหนึ่ง เป็นกิจการงานที่มีวันจบสิ้นจนกว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมา บ่อยครั้งที่เราได้ยินประโยคที่ว่า พันธกิจคริสตจักร คำถามมักจะเกิดขึ้น คืองานอะไร งานนี้เป็นงานที่คริสตจักรจัดขึ้นเป็นเหมือนงานคริสต์มาส หรือว่าคือโปรแกรมหนึ่งในหลายโปรแกรม พันธกิจไม่ได้เป็นเพียงโปรแกรมหนึ่งเพื่อหาทุนทำกิจกรรม และไม่ใช่เพียงแผนกหนึ่งในหลายแผนกของคริสตจักร แต่พันธกิจเป็นสายเลือดเป็นแก่นของวัตถุประสงค์คริสตจักร ถ้าคริสตจักรไม่ได้ทำพันธกิจคริสตจักรนั้นก็ยุติสภาพความเป็นคริสตจักรตามพระประสงค์ของพระเจ้า งานพันธกิจไม่ได้เริ่มจากมือมนุษย์แต่เริ่มจากพระเจ้า งานพันธกิจเป็นงานสื่อสารให้โลกรู้ว่า พระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางของงานพันธกิจ เพราะความรอดของมนุษยชาติขึ้นอยู่กับพระองค์ ภารกิจสำคัญคือต้องบอกให้โลกรู้ว่าทุกคนเป็นคนบาป พระเจ้ารักคนบาป ขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระองค์ถูกฝังไว้และเป็นขึ้นจากความตาย ทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าจะนับว่าเขาเป็นผู้ชอบธรรม และเขาจะรับฐานะใหม่เป็นบุตรของพระเจ้า พระเจ้าได้มอบงานพันธกิจนี้ให้คริสตจักร รับภารกิจตราบใดที่พระองค์ยังไม่เสด็จมา พระองค์ไม่ได้มอบให้กับองค์การ องค์กร หรือบุคคลหนึ่งบุคคลใด แต่มอบให้คริสตจักร หรือแม้แต่ทูตสวรรค์ให้ทำงานนี้ ฉะนั้นงานพันธกิจจึงเป็นเหมือนงานที่พระเจ้าให้เกียรติแก่คริสตจักรอย่างมาก ฟังท่านย้ำนะครับ ท่านผู้ฟังและผู้ชมรายการ จะเป็นพระพรในแง่ของความคิดและความเข้าใจอย่างถูกต้อง งานพันธกิจเชิงปฏิบัติการคืออะไร มีลักษณะงานอย่างไร คำตอบคือทำในสิ่งที่พระเยซูทำ พระเยซูคริสต์ตรัสว่า พระบิดาใช้เราฉันใด เราก็ใช้ไปท่านไปฉันนั้น งานที่พระเยซูทำมีทั้งงานฝ่ายวิญญาณ เทศนาสั่งสอนพระคำของพระเจ้า เชิญชวนให้มนุษย์กลับคืนดีกับพระเจ้า แต่งานด้านสังคม สอนให้คนคิดเป็น สอนให้คนรักกัน เอื้ออาทรต่อกัน พระเยซูคริสต์เลี้ยงคนหิวโหย บำบัดรักษาคนเจ็บป่วย ปลดปล่อยมนุษย์ให้พ้นจากอำนาจของมาร เพื่อคริสตจักรจะทำพันธกิจดังกล่าวได้ คริสตจักรจึงจำเป็นต้องยอมถ่อมใจ น้อมรับมหาบัญชาของพระเยซู ก่อนที่พระองค์จะเสด็จสู่สวรรค์ ทรงตรัสว่า สิทธิอำนาจทั้งสิ้นในสวรรค์ และในแผ่นดินโลกทรงมอบไว้ให้แก่เราแล้ว ดังนั้นจงไปสร้างสาวกจากมวลประชาชาติ ให้เขารับบัพติศมาในนามพระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้เชื่อฟังทุกสิ่งที่เรากำลังสั่งสอนพวกท่าน และแน่นอนเราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค นี่คือในมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 18 ถึงข้อที่ 20 ท่านย้ำในตอนท้ายในช่วงที่พูดครั้งนี้ว่า การทำพันธกิจไม่ทางเลือก เพราะนี่เป็นพระมหาบัญชา ทุกอย่างของกิจกรรมของคริสตจักร จะต้องมุ่งไปสู่การสนับสนุนงานพันธกิจ นี่คือจุดเริ่มต้นของพันธกิจที่ท่านพูดถึงแล้วล่ะครับ ที่เรากำลังจะเน้นให้เห็นถึงสิ่งที่ท่านทำ เพราะยังมีข้อมูลอีกมากมายครับ ที่พระองค์ของพระเจ้า จะนำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นพระพรและเป็นแบบอย่างแห่งความคิดและการกระทำหรือการรับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อตรงไปตรงมาและเป็นพระพรแก่ชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านด้วยท่านผู้ฟังครับ เราจะเข้าสู่เรื่องของพันธกิจ ที่ท่านได้สร้างและทำเอาไว้ โดยคู่พระพรทั้งสองได้สร้างสิ่งเหล่านี้ไว้นานกว่า60ปีได้เกิดขึ้นมาหลายพันธกิจ จากข้อเขียนข้อมูลที่ได้มาของอาจารย์วีรชัยหรือสลัดและชวนพิษโกแว เมื่อพระเจ้าให้เราทำมันเป็นคำเอ่ยหัวข้อที่พูดขึ้นมาที่มีความหมายอย่างลึกซึ้งและเน้นให้เรารู้ว่า เมื่อพระเจ้าให้เราทำครับ ดีแล้วเจ้าเป็นทาสดี และสัตย์ซื่อ เจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมาก อันนี้เป็นพระคำจากพระธรรมมัทธิวครับในบทที่25ข้อที่21เริ่มต้นด้วยการทำในสิ่งที่จำเป็นแล้วทำในสิ่งที่เป็นไปได้ และในที่สุดจะพบว่ากำลังทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ประวัติความเป็นมาของคริสตจักรร่มเย็นหลังจากที่ก่อสร้างและดำเนินมาเสร็จสิ้น มีจุดเริ่มต้นจากจุดเล็กๆครับ จากการรวมตัวกันของคนส่วนใหญ่ที่มีความรู้น้อย ทุนทรัพย์น้อยและศิษยาภิบาลก็เป็นบุคคลที่ด้อย คือสลัดนั่นแหละครับ สลัดเป็นแบบอย่างให้แก่หลายชีวิตที่ได้เดินตามสลัดตามมหาบัญชาของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางโลก และทางธรรมตามมาตรฐานของสังคมในยุคปัจจุบัน แต่เมื่อมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ มองดูอาคารคริสตจักรอาคารใหม่ที่มีการเฉลิมฉลองกันไปแล้วจนบัดนี้ก็เป็นเวลานานพอสมควร คราวนี้เรามามองย้อนกลับไปดูสิ่งที่ได้ทำมาเป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจถึงแม้ว่าจะไม่ใหญ่โตมาก เมื่อเปรียบเทียบกับหลายที่ หลายคริสตจักรหรือองค์การใหญ่ๆในโลกนี้ แต่สมาชิกครอบครัวร่มเย็น มีความภาคภูมิใจอย่างมากเมื่อมองย้อนกลับไปในวันที่เริ่มต้นที่เล็กน้อย และยากลำบาก ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามีกี่คนในวันนั้นจะฝันที่จะเกิดขึ้นวันนี้ได้ ท่านพูดได้น่าฟังครับ จะมีสักกี่คนที่ทำความฝันให้เป็นจริง เป็นเรื่องน่าคิดนะครับว่าสลัด เดินตามหนทางของพระเจ้า ที่ชี้นำให้ท่านไปและ มหาบัญชาท่านเดินทางไปสู่จุดต่างๆในแผ่นดินนี้ วันใหญ่วันสำคัญวันนี้ไม่ใช่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือเกิดขึ้นโดยง่ายๆโดยไม่เจ็บตัว โอ้ท่านผู้ฟังครับ โดยไม่เจ็บตัวทุกคนรับใช้พระเจ้าต้องพบกับปัญหาอุปสรรคหลายอย่างก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ภารโรงของพระเจ้าที่เรียนรู้ในการเป็น คนที่เชื่อในพระเจ้า ตามที่ ท่านวีรชัยโกแวร์ได้เคยพูดหลายครั้งกับผมและ ให้ข้อคิดแก่ผม เรามาฟังกันต่อว่าท่านพูดว่าอย่างไงอีกโดยไม่เจ็บตัว คณะผู้ปกครอง และกรรมการสร้างอาคาร และสมาชิกได้เทใจเทความเชื่อเทสติปัญญาความรู้เงินทองด้วยสิ้นสุดจิตสุดกาย และ สิ้นสุดจิตวิญญาณของพวกเขา นะครับนี่เป็นการเน้นให้เห็นว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวในความรัก ต้องออกมาจากจิตใจและความคิดที่บริสุทธิ์ ไม่หวังที่จะได้อะไรจากงานที่ทำให้กับพระเจ้าแต่หวัง สิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย ก็จะทำให้หลายๆคนที่ได้ฟังคิดได้นะครับว่าเราได้ทำสิ่งใดที่ยังไม่ถูกต้องบ้าง เพื่อที่จะได้แก้ไขและปรับปรุงตนเองความคิดเราผิดมาตลอด คนอื่นอาจจะไม่รู้แต่มองเห็นแล้วพระเจ้าก็รู้ในทุกสิ่งที่ท่านคิดและท่านทำในวันที่ตัดสินใจสร้างอาคาร เงินสดในมือมีเพียงไม่กี่แสนบาท ระยะแรกก็ไม่คิดจะสร้างใหญ่ขนาดนี้ เพราะกลัวไม่มีเงินพอ แต่เมื่อกรรมการก่อสร้างและคณะผู้ปกครองยิ่งประชุมดูเหมือนอาคารยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นเรื่อยๆ สมาชิกทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ต่างก็นำเอาสิ่งของที่ตนพอจะมีบ้าง น้อยบ้างตามฐานะของตน หลายคนรวบรวมเงินเหรียญเก็บเล็กเก็บผสมน้อยใส่กล่องใส่กระปุก รวบรวมมอบถวายงานนี้แก่พระเจ้า สิ่งที่น่าประทับใจยิ่งก็คือคริสตจักรมีค่าใช้จ่ายประจำค่าใช้จ่ายงานพันธกิจมากมาย ผมในฐานะศิษยาภิบาล ระยะแรก มีความวิตกกังวลอยู่บ้างว่าจะมีผลข้างเคียง กระทบงานพันธกิจ และเคยคิดที่จะทำพันธกิจน้อยลงแต่ตรงกันข้ามคริสตจักรซื้อที่ดินทำสุสาน13 ไร่กว่า พันธกิจหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่มีความจำเป็น ต้องซื้อรถบัสคันใหม่ งานพันธกิจขยายตัวต้องใช้เงินเพิ่มขึ้น แต่สมาชิกได้เทความศรัทธาออกมาอย่างล้นเหลือ ทำให้การสร้างอาคารและงานพันธกิจสามารถเดินไปพร้อมๆกันได้ ท่านผู้ฟังครับฟังต่อนะครับท่านเน้นเลยนะครับ เหตุผลสำคัญของการทุ่มเทของสมาชิก ไม่ใช่เพื่อความสง่างามของอาคาร แต่เขาได้อุทิศถวายเพราะพวกเขาเชื่อในวัตถุประสงค์ของอาคารจุดประสงค์ของอาคารไม่ใช่เพื่อเกียรติประวัติ ไม่ใช่เพื่อแสดงความห้าวหาญแห่งความเชื่อ แต่อาคารหลังนี้เกิดขึ้นเพื่อรองรับงานพันธกิจรับใช้พระเจ้าและรับใช้สังคม เพราะพระเจ้ารักเรา ความรักของพระเจ้าให้เราไหลไปสู่คนทั้งปวงทั้งในประเทศและต่างประเทศผ่านพันธกิจ ทั้ง7สมาชิกเพื่ออยู่ในหลักการแห่งความรักที่มีต่อพระเจ้า และเพื่อนมนุษย์ด้วยสุดใจ พี่น้องได้ให้มากกว่าที่ใครๆคิด พวกเขาสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยที่มีและลงมือปฏิบัติตาม ที่เขารู้ว่าเขาทำได้ จนทำให้สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้กลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ พระเจ้าได้อวยพรสิ่งเล็กน้อยเช่นเดียวกับอวยพร ขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว ให้เพียงพอการเลี้ยงคนเป็นหมื่นเป็นพัน เราได้พบความจริงว่าความเป็นไปได้วันนี้ไม่ใช่เพราะพวกเราทำให้พระเจ้าแต่ เพราะพระเจ้าให้ทำ ครับสิ่งที่ได้เอ่ยถึงต่างๆนี้ มันเป็นความฝันที่เป็นจริงเพราะพระเจ้าสร้างฝันให้กับสลัดหรือวีรชัยและชวนพิษโกแวแล้วให้กล้าตัดสินใจลงมือทำตามมหาบัญชาจึงสำเร็จและเกิดขึ้น เป็นอาคารพันธกิจที่ใช้ในงานพันธกิจต่างๆมากมายจนถึงวันนี้ ท่านผู้ฟังครับ รายละเอียดของพันธกิจอาคารคริสตจักรร่มเย็นแห่งนี้ ซึ่งเป็นอาคารพันธกิจ ท่านอาจจะไปติดตามรายละเอียด ในย้อนรอยอดีตพันธกิจ60 ปีได้ครับซึ่งจะมีในตอนต่อๆไปอีกมากมาย ท่านผู้ฟังครับขยายเขตแดนให้กว้างไกลตอนที่ 21 นับมาจากตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 21 ถ้าท่านได้ฟัง รายละเอียดทุกตอนทุกตอนมุมเล็กมุมน้อย ของงานต่างๆที่สลัด ที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ตั้งแต่ในครรภ์ให้รับใช้ตามมหาบัญชา เป็น สลัดแห่งสยามเมืองยิ้มที่ ร่วมงานกับคู่พระพรต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้บางครั้งจะผ่านความยากลำบากแต่ท่านไม่เคยท้อ วันนี้ชวนพิษโกแว ยังมีชัยโกแวบุตรชายคนโต พระเจ้าทรงเรียกมาแล้วครับและได้รับใช้เป็นประธานมูลนิธิ เมตตาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นพันธกิจที่ดูแลหลายเรื่องหลายราวโดยเฉพาะที่ บ้านเชียงคำบ้านเด็กกำพร้าโรงเรียนคริสเตียนร่มเย็นที่นั่นและสวนปู โกแวร์ที่ได้ถูกพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยพลังที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพร ชวนพิษ และมีชัยโกแวร์ ให้มีพลังมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าและขอพระเจ้าทรงเหยียดพระหัตถ์ออกเหนือท่านด้วยครับ ท่านติดตามตอนต่อไปนะครับ ซึ่งจะนำเรื่องราวรายละเอียดอีกมากมายของสลัดหรือ วีรชัย ชวนพิษโกแวร์มาเล่าสู่กันฟังจากผมภารโรงของพระเจ้าวันนี้สวัสดีครับ
Love today. All the time we pray that we will stay to tell the world about the greatest love. Shining love today. The love which comes from heaven above, that is the love which pours from all the heart. Shining love today. แบ่งปันรักวันนี้ใช้ทุกนาทีบอกโลกนี้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ Shining love today แบ่งปันรักที่เต็มล้นข้างในไหลจากดวงใจคือรักยิ่งใหญ่จากเบื้องบน Shining love today. The love which comes from heaven above, that is the love.